สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือรายการห้องข่าวไทยโพสต์สุดสัปดาห์ประจำวันเสาร์นี้นะคะอยู่ด้วยกันกับคุณฉัตรชัยนามตาปีบรรณาธิการและเจ้าของคอลัมน์อ่านเอาเรื่องในนามพี่ผักกาดหอมดิฉันศลินาภู่เอี่ยมและ พี ที ที Group เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกันค่ะสวัสดีค่ะพี่ผักกาดหอม
สวัสดีครับ ครับ
นี่เราก็พบกันในช่วงต้นเดือนกันยายนวันนี้เรามาเริ่มกันในบรรยากาศช่วงต้นเดือนกันยายนค่ะแต่ว่าทิ้งท้ายปลายเดือนสิงหาคมก็เป็นการทิ้งท้ายการเข้าไปทำงานที่ทำเนียบรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีนะคะเพราะว่าท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยเข้าไปถือฤกษ์ เก้านาฬิกาเก้านาทีไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบก่อนแล้วก็จากนั้นก็มีการทานข้าวกับสื่อมวลชนถอดสูททานอาหารร่วมกันนะคะมีการเปิดใจเปิดใจหลายเรื่องเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเบาๆไปถึงเรื่องหนักๆหรือว่าความในใจต่างๆตลอด
ครับผม ฮะ
เก้า ปีที่ทำงานมารวมไปถึงอนาคตที่พลเอกประยุทธ์นั้นจะเดินต่อไปด้วยแล้วก็บรรยากาศเนี่ยต้องบอกว่าน่าประทับใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่ข้าราชการมาอำลาพลเอกประยุทธ์นะคะพี่ผักกาดหอมท่านผู้ชมคะเราแทบจะไม่เคยเห็นภาพที่อบอุ่นยิ่งใหญ่และซึ้งใจขนาดนี้ที่เกิดขึ้นกับนายกรัฐมนตรีประเทศไทยในวันสุดท้ายของการทำงานเดี๋ยวเราประมวลเรื่องราวต่างๆเอาไว้ที่นี่ค่ะแล้วไปติดตามกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมกับนายกที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ นั่นก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะ หลายคนเนี่ยดูแล้วอดที่จะน้ำตาคลอตามไปไม่ได้นะคะพี่ผักกาดหอมท่านผู้ชมคะคือจะมีนายกสักกี่คนคะที่ได้รับความรักความเคารพและการเชิดชูในวันสุดท้ายของการทำงานมากมายขนาดนี้นะคะ
ครับ ครับ
ต้องยอมรับว่าพลเอกประยุทธ์อยู่ในตำแหน่งมาประมาณ เก้า ปีที่อยู่ในทำเนียบเนี่ย
ครับ
ตัวท่านเองเนี่ยไม่เคยมีเรื่องทุจริตอะไรใดๆเลย
ครับ
แล้วช่วงที่เปิดใจกับสื่อมวลชนก็บอกว่าก็ภูมิใจที่ได้ไปในช่วงที่ประเทศเองก็มีความสงบ
ครับ
แล้วก็ยังบอกด้วยนะคะว่าคือสื่อมวลชนก็ถามว่ามีความพอใจในงานที่ทำมามากน้อยขนาดไหน นายกบอกก็เกินครึ่งนะ แต่บางอย่างเนี่ยมันยากมันติดกฎหมายเสนอไปบางอย่างก็หลายอย่างที่ไม่ออกมาก็เป็นเรื่องของสภาแต่ว่าอย่างน้อยเกิน ห้าสิบ หกสิบ บางอย่างก็ แปดสิบ เก้าสิบ โครงสร้างพื้นฐานทางการแพทย์สาธารณสุขก็เดินไปเยอะนะคะ อะไรก็ตามที่เป็นนโยบายที่ประทับใจโครงการทุกอย่างที่ทำเนี่ยเพราะว่ามันเป็นผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับประเทศชาติและประชาชน พี่ผักกาดหอมเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
คำพูดแรกเลยนะก็คืออยู่มาได้ไงตั้งเก้าปี
อืม
นะเพราะว่า <coughs> ถือเป็นเวลาที่ค่อนข้างยาวนานมากนะ
ค่ะ
อย่าลืมนะว่ารัฐบาลนี้เริ่มจากการรัฐประหารนะ
อืม
ช่วงนั้นก็ถูกโจมตีว่าเป็นรัฐบาลเผด็จการทหารนะ
ค่ะ
สี่ปีให้หลังหลังจากนั้นเนี่ย <coughs> เลือกตั้งนะ ก็ได้รับสมญาว่ารัฐบาลเผด็จการสืบทอดอำนาจ
อืม
นะฮะ วันนี้อยู่ครบเก้าปี <coughs> คำถามคือเราอยู่มาได้ยังไงรัฐบาลเผด็จการสืบทอดอำนาจ
อืม
นะฮะแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมากมายนะฮะทำไมจึงอยู่ได้ตั้งเก้าปีโดยที่ว่า
อืม
มีฝ่ายค้านด้วยนะฮะ
ค่ะ
อภิปรายไม่ไว้วางใจก็มีกลไกทุกอย่างทำงานตามปกติ
ตรวจสอบอืม
ฮะแต่ก็อยู่รอดมาได้จนครบเทอมนะ
อืม
ก็แสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างนะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ย มองย้อนกลับไป ตั้งแต่วันแรกเข้ามาจนถึงเก้าปีนี้เนี่ย ตามที่พลเอกประยุทธ์ได้พูดเรื่อง ผลงานของรัฐบาล มีประเด็นหนึ่งเนี่ยที่บอกว่าเป็นผลงานที่รัฐบาลแม้กระทั่งประชาธิปไตยแทบทุกชุดที่ผ่านมาทำไม่ได้เลย คือการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
โอ้โห อันนี้เห็นชัดเจนเลยค่ะ
อันเนี้ย อันนี้ถือเป็นผลงานเด่นของรัฐบาลนี้นะ
อืม
อาจจะด้วยว่า อยู่มาเก้าปีนะฉะนั้นเนี่ยมีเวลาทำอะไรได้มากมายนะแต่ว่า รัฐบาลประชาธิปไตยเนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยเริ่มต้นได้ทำนะก็ทะเลาะกันไปจนสุดท้ายอยู่ไม่ได้
อืม อืม
ก็ต้องเลือกตั้งกันใหม่ อ่า ข้อดีของ รัฐบาล เผด็จการก็คือ โครงการมันเดินเร็วนะ
ค่ะ
แต่มีข้อดีซ้อนอีกอย่างก็คือว่าผู้นำไม่โกงด้วย
อ่า อันนี้เราโดยเฉพาะส่วนตัวพลเอกประยุทธ์อะ
อ่า
ไม่มีเรื่องทำนองนี้เลยอืม
อ่า ถ้าเผด็จการและผู้นำโกงด้วยโครงการพวกนี้ไม่ได้เกิด
อา
นะไปหมดนะฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นเราเห็นว่า ทุกวันนี้เนี่ยรถไฟฟ้าสีเหลือง
ๆ อืม
เดี๋ยวมีสีชมพูอีกนะเยอะแยะหมดนะที่โผล่ขึ้นมาเต็มมากมายเนี่ยก็
อืม
รัฐบาลเนี่ยเป็นคนทำนะคือแม้แม้จะเป็นแผนงานเดิมที่ตั้งมาแล้วเป็นสิบปีนะแต่ว่าคนลงมือ
อืม ค่ะ อืม
ทำจริงๆก็คือภายใต้รัฐบาลนี้
อืม
นะถามว่านี่คือเก้าปีที่อยู่มาไอ้ส่วน ข้อเรียกร้องอื่นเช่นเรื่องปฏิรูปการเมืองอะไรผมไม่ได้คาดหวังนะ
อืม
ปฏิรูปตำรวจเงี้ยผมไม่ได้คาดหวังว่าจะทำได้สำเร็จเพราะว่า
อืม
องค์คาพยพมันใหญ่มากนะมันต้องมันต้องเริ่มต้นโดยการปฏิรูปการเมืองก่อนนะอย่างอื่นมันถึงจะปฏิรูปตามด้วยนะเพียงแต่ว่าทุกวันนี้เราเห็นนักการเมืองปฏิรูปหรือเปล่าอย่างการตั้งครม.ครั้งนี้นะเราเห็นหรือเปล่า
ค่ะ อืม โอ้โฮ ค่ะ
อันนี้คือคำตอบว่า ทำไมถึงปฏิรูปการเมืองถึงยากเย็น
ค่ะ
เพราะว่านักการเมืองเองไม่ได้อยากปฏิรูปตัวเองอันนี้สำคัญ
พี่ผักกาดหอมเขียนเอาไว้ในคอลัมน์เมื่อวันศุกร์นะคะ ที่ชื่อหัวข้อว่าลุงไปแม้วมานะคะ มีบางช่วงบางตอนเนี่ยก็บอกว่าลองไปดูในเรื่องของหน้าตาครม.พลเอกประยุทธ์หนึ่ง
ครับ ครับ
คือเอาว่าถ้าเทียบกับเศรษฐาหนึ่งตอนนี้
ครับ
มันมีความต่างกันมากเลยนะ ในโดยเฉพาะในเรื่องของตัวบุคคลที่ตอนนั้นมีการวางตัวที่ค่อนข้าง
ครับ
ตรงกับงานและมีความน่าเชื่อถือ
อ่า อ่าใช่ฮะ
อืม
ใช่ก็คือ <coughs> จริงๆอ่ะผมมองว่ารัฐบาลจากรัฐประหารหลายๆชุดนะข้อได้เปรียบก็คือว่าเขาใช้คนตรง
ค่ะ
ตรงสาขามาทำนะอย่างของรัฐบาลประยุทธ์หนึ่งก็คือคุณสมหมายภาษีเป็นรัฐมนตรีคลังอย่างเงี้ยก็คือค่อนข้างตรงนะแล้วก็มาทำงานค่อนข้างโอเคนะ
อืม อืม
ขณะที่ รั <coughs> ฐบาลคุณเศรษฐาคุณเศรษฐาเป็นเองผมไม่แน่ใจว่าจะได้สักเท่าไหร่เพราะว่า
อืม
ตำแหน่งใหญ่ควบสองตำแหน่งอย่างเงี้ยแล้วไม่มีกันชนให้เนี่ยคุณเศรษฐาทำยังไงนะก็คือว่าถ้าคลังพลาดหมายถึงว่าคุณเศรษฐาก็พลาดตามไปด้วย
อืม อืม เหมือน ซี อี โอ ที่เป็น ซี เอฟ โอ ไปในตัว
ครับใช่ฮะใช่ฮะอันนี้
นะอืม
ต้องดูอีกสักระยะหนึ่งนะส่วนรัฐมนตรีคนอื่นๆ
ค่ะ
<coughs> ก็ผมว่าก็คงจะเดี๋ยวครม.ออกมาก็คงจะวิจารณ์กันเยอะพอสมควรนะโดยเฉพาะ
อืม
เอาตามโผปัจจุบันแล้วกันนะอย่างคุณพิชิตชื่นบานอย่างเงี้ย
อืม
หรือไม่เราจะมองย้อนกลับว่าสมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ย มีรัฐมนตรีชื่อ ธรรมนัสพรหมเผ่า
ค่ะ
เพื่อไทยด่าเละเลยตอนนั้นน่ะ จำได้ไหม
จำได้ค่ะ
เละตุ้มเป้เลยไปไปวางใจอะไร
โอ้โหอภิปรายกันและแทบจะว่าไม่เผาผีเลยนะคะ
อ่าวันนี้ก็คือเข้าไปร่วมรัฐบาล
อืม
อันนี้คือการเมืองเป็นอย่างนี้
ได้เก้าอี้ใหญ่ด้วย
ครับผม
อืมทีนี้อย่างที่บอกนะคะเรื่องของคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าทำไม ทำไมจะต้องเปลืองตัวให้มันมีตำหนิในรัฐบาลชุดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นเรื่องที่เราคุยกันต่อไปแต่ไหนๆพูดถึงพลเอกประยุทธ์แล้วอีกอันนึงขอแถมนิดนึงแล้วกันอันนึงที่ดิฉันว่ามันเห็นชัดนะพี่ประกาศหอมที่เรามีการพัฒนาไปมากก็คือเรื่องของการใช้ดิจิทัลของประชาชนแล้วก็ขับเคลื่อนรัฐบาลเป็นรัฐบาล
อ่า ครับผม ครับ อ่า
ที่ใช้ดิจิทัลเป็นรัฐบาลดิจิทัลคือประชาชนเนี่ย
ครับ
มีแพลตฟอร์มต่างๆที่ทำให้ตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องง่ายทุกอย่างอยู่ใน
อ่ะ
โทรศัพท์มือถือของเราแอปเป๋าตรงเป๋าตังอะไรอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องให้เครดิตรัฐบาลชุดนี้
ครับ อ่า
อย่างมากเลยทีเดียวนะคะในช่วงที่ผ่านมาเอาล่ะไหนๆพูดถึงลุงตู่พลเอกประยุทธ์แล้วอีกคนที่จะพลาดไปไม่ได้คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือว่าลุงป้อม
ครับผม
ลุงป้อมช่วงหลังเก็บเนื้อเก็บตัวมากค่อนข้างเงียบๆแต่ว่าในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมก็มีการให้สัมภาษณ์เหมือนกันแต่ก็ยังพูดน้อยนะคะ
ครับผม
ยังพูดน้อยมากไม่ค่อยได้ตอบอะไรที่มันมีกระแสข่าว ว่าอาจจะลาออกจากสสแต่หัวหน้าพรรคเข้าใจว่าน่าจะยังเป็นอยู่นะคะพลเอกประวิตรเนี่ยพูดไว้สั้นๆก็จริงแต่บางอย่างมันมีนัยยะนะอย่างที่บอกว่า บ้านป่ารอยต่อ
ครับ
ปิดแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามการให้สัมภาษณ์ของพลเอกประวิตรกันค่ะ
ครับ
ป่าปิดแล้ว ถ่ายไม่ทัน หนูถ่ายไม่ทัน ทำไมถึงปิดอ่ะ อะไรนะ ทำไมถึงปิด ไม่ก็ไม่ปิดก็ทำก็ทำมูลนิธิอย่างเดียว
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะคะเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมก็มีการตอบคำถามเรื่องของการเมืองค่ะว่ายังมีพลังอยู่หรือเปล่า ท่านก็บอกว่าเป็นหน้าที่คนอื่นตนเองก็ทำมาเยอะแล้วนะคะทีนี้ถามย้ำด้วยนะคะว่าเอาละทำมาเยอะแล้วอยากทำต่อหรือเปล่าแล้วก็ผู้สื่อข่าวเขาก็แซวว่าทำอยู่ทำต่อไหมพลเอกประวิตรบอกทำอยู่ทำต่อหมายความว่าอย่างไร ผู้สื่อข่าวบอกว่าก็หมายความว่าทำให้ประเทศนั่นแหละท่านก็ตอบว่าผมทำมาเยอะแล้วผมทำให้พรรคบ้างค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะพลเอกประวิตรได้พูดคุยกับสื่อมวลชนสายทหารค่ะนักข่าวก็หยอกล้อว่าจากนี้เนี่ยจะมีเวลาไปทำผัดซีอิ๊วที่บ้านป่ารอยต่อหรือไม่นะคะพลเอกประวิตรตอบเสียงดังฟังชัดว่าบ้านป่าปิดแล้ว จากนั้นก็ยิ้มและเดินจากไป ผู้สื่อข่าวก็ถามย้ำปิดจริงหรือเปล่าทำไมจึงปิดเพราะไม่ใช่ไม่ทำการเมืองแล้วใช่หรือไม่พลเอกประวิตรบอกว่าไม่ได้ปิดหรอกทำแต่มูลนิธิอย่างเดียวแล้วก็อวยพรสื่อมวลชนขอให้โชคดี ท่านผู้ชมอย่าลืมว่ามูลนิธิบ้านป่ารอยต่อห้าจังหวัดภาคตะวันออกเนี่ยถูกเรียกสั้นๆว่าบ้านป่ารอยต่อถือเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองของพลเอกประวิตรนะคะเป็นสถานที่ซึ่งกลายเป็นศูนย์กลางของบรรดาเครือข่ายทหารนักการเมืองนักธุรกิจที่จะต้องเข้าไปคารวะแสดงความเคารพนัดหมายเจรจากลุ่มการเมืองตลอดเก้าปีก็ที่นี่แหละค่ะแม้ว่าพลเอกประวิตรประกาศลาออกจากสสและดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐอย่างเดียวแต่ก็ยังมีตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนั่งประชุมที่สำนักงานโอลิมปิกที่เทเวศค่ะท่าทีของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นแบบนี้ค่ะ
ครับ
ดูจะไม่ค่อยตอบอะไรมากนะคะแต่ว่ามันก็มีนัยยะไหมพี่ผักกาดหอมบ้านป่ารอยต่อปิดแล้วเนี่ยค่ะ
ก็เป็นกระบวนการถอยออกจากการเมืองของสามปอนะ
อืม ค่ะ
จะเห็นว่าพลเอกประยุทธ์ก็ถอยไปแล้วนะ
พลเอกอนุพงษ์นี้ไปก่อนใครเลยบอกแล้วว่าไม่ไม่ยุ่งละ
อ่าก็ไปพร้อมกับ พลเอกประยุทธ์คือลักษณะการถอยของพลเอกประยุทธ์ก็คือว่าไม่รับตำแหน่ง
อืม
อื่นในพรรคเลยนะ
อืม
แล้วก็พอหมดตำแหน่งอ่าบริหารคือนายกรัฐมนตรีท่านก็ไปนะ
ค่ะ
ส่วนของพลเอกประวิตรก็อาจจะพิเศษหน่อยที่ว่าผมมองว่าท่านคงค่อยๆถอยนะ
อืม
<coughs> ลาออกจากสส step แรกนะแต่ว่าทำไมยังเป็นหัวหน้าพรรคเพราะอาจจะอาจจะนะหมายถึงว่าในพรรคเองยังต้องมีการบริหารจัดการอะไรบางอย่าง
อืม อืม
ที่ยังไม่จบนะฮะพลเอกประวิตรท่านอาจจะยังอยู่ต่ออีกสักพักหนึ่งแต่ถามว่าสุดท้ายเนี่ยท่านก็ต้องไปนะคือสามปอก็ปิดฉาก
อืม ค่ะ
ไปคือท่านไปปั๊บก็ปิดฉากไปอย่างถาวรซึ่งซึ่งอันเนี้ยมันจะส่งผลการเลือกตั้งข้างหน้านะว่า
อืม
สองพรรคนี้จะเอาไงต่อ
อืม
นะเพราะว่าการต่อสู้เลือกตั้งข้างหน้าแน่นอนว่ามันยังมีสองพรรคใหญ่อยู่สองพรรคที่สู้กันก็คือก้าวไกลกับเพื่อไทย
ค่ะ
ขณะที่สองพรรคนี้เนี่ยก็จะยังไงนะผมมองว่าถ้าดำรงอยู่เนี่ยนะถามว่าจะโตขึ้นไหมก็ลำบากนะแต่ผมดูแนวโน้มว่าจะมีคนไป
อืม อืม อืม
ไม่ไปเพื่อไทยก็ไปภูมิใจไทย
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าการเมืองมันเปลี่ยนแล้วมันหมดยุคสามปอแล้วสามปอทิ้งไว้ก็คือแค่อดีตแล้วก็ทิ้งผลงานหลายๆอย่างเอาไว้นะส่วนข้างหน้าก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปครับผม
อืม อืม อย่างรวมไทยสร้างชาติที่ชูลุงตู่เป็นจุดขายตอนนี้ก็ไม่ไม่มีจุดนี้แล้วนะ
ครับ ยากนะเพราะว่า
ยาก
คราวหน้าเนี่ยจะได้คะแนนพรรคมากมายถล่มทลายขนาดนี้เนี่ยโอกาสไม่ไม่
อืม ต้องยอมรับว่าครั้งนี้ปาร์ตี้ลิสต์ที่ได้เนี่ยก็คะแนนปาร์ตี้ลิสต์มาจากพลเอกประยุทธ์ชัดๆเลยนะคะ
ครับ ครับผมใช่ครับ
ส่วนหลายๆคนก็อาจจะมีการมองว่าสองพรรคเนี่ยเลือกตั้งครั้งหน้าไม่รู้จะกลายเป็นพรรคต่ำสิบหรือเปล่าด้วยซ้ำนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามก็ให้เวลาในการทำงานในฐานะคณะรัฐมนตรีที่มีสมาชิกไปร่วมรัฐมนตรีไปร่วมคณะรัฐมนตรีของคุณเศรษฐาด้วยนะคะ
ครับผม ครับ
อันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องจับตาดูท่าทีของทั้งสองพรรคนี้ต่อไปค่ะ
ครับผม อ่า
พูดถึงกันต่อนะคะเส้นทางครม.เศรษฐาหนึ่งเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยก็ยังไม่ได้มีตำหนิอะไรให้โจมตีกันมากมายนะคะจนกระทั่งเปิดชื่อมา นายพิชิตชื่นบาน รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งตอนแรกเนี่ยตำแหน่งเนี้ยหนาหูมากว่าจะเป็นชื่ออาจารย์ชูศักดิ์สิรินิลจะเข้ามาดูแลทางด้านกฎหมาย
ครับ
ทีนี้พอเป็นชื่อผู้ที่เคยมีตำหนิเรื่องของ ที่หลายๆคนอาจจะเรียกว่าทนายถุงขนม
ครับ
สองล้านบาทอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยกลายเป็นว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าคุณเศรษฐาพูดถึงเรื่องนี้อย่างไรกันบ้างค่ะ คุณเศรษฐาเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านี้นะคะ กรณีคุณสมบัติของนายพิชิตชื่นบาน ว่าที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายก ที่แม้อาจจะไม่ขัดคุณสมบัติแต่อาจจะมีการร้องเรียนเกี่ยวกับจริยธรรม คุณเศรษฐาบอกว่าเรื่องนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับว่าที่รัฐมนตรีทุกคน หากไม่ผิดข้อบทกฎหมายและตรวจสอบคุณสมบัติผ่านแล้ว ก็ถือว่าไม่ผิดจริยธรรมนะคะ ขณะที่เมื่อวันที่หนึ่งกันยายนมีรายงานว่าสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้นำรายชื่อคณะรัฐมนตรีเศรษฐาหนึ่งขึ้นทูลเกล้าแล้วเมื่อช่วงเช้าของวันที่หนึ่งกันยายน หลังจากก่อนหน้านี้มีการส่งรายชื่อว่าที่รัฐมนตรีบางรายไปยังสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเพื่อตรวจสอบประวัติและคุณสมบัติ นอกจากนี้มีรายงานค่ะว่าขั้นตอนต่างๆคาดว่าจะเสร็จสิ้นในสัปดาห์นี้ โดยในวันศุกร์ที่แปดกันยายน รัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสินจะแถลงนโยบายต่อสภา และคาดอีกว่าในวันที่สิบสองกันยายนจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกตามไทม์ไลน์ที่มีการคาดการณ์กันไว้นะคะ ส่วนชื่อของคุณพิชิตชื่นบาน รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ถือว่าเป็นตำหนิก็ว่าได้นะคะคือหลายคนก็สงสัยว่า
ครับ
ก็ทำไมมันเป็นชื่อที่ดูมันจะมีปัญหาน่ะ แล้วทำไมต้องใส่เข้ามา
อ่า อ่า
ขณะที่ถ้าเทียบกับชื่อแรกอาจารย์ชูศักดิ์เนี่ย ก็ดูราบรื่นกว่า ทำไมจะต้องยัดชื่อนี้เข้ามาให้มันมีปัญหาให้ถูก ติเตียนให้ให้กลายเป็นเป้าอ่ะ พี่ประกาศหอมมันเกิดอะไรขึ้น
ครับ ก็ก่อนมีชื่อ นี่คือพูด <coughs> ตามปรากฏการณ์ที่มันเกิดนะ
อืม
ก่อนมีชื่อคุณพิชิตชื่นบานนะ ก่อนนั้นวันหนึ่งเนี่ย มี ทีมทนายสามคนเข้าไปพบคุณทักษิณพร้อมกับครอบครัว
อืม
คุณทักษิณที่โรงพยาบาลตำรวจ
อืม ค่ะ
นะ แล้วก็มีชื่อคุณพิชิตชื่นบานเข้าไปด้วย
อืม
ก็ไม่ทราบว่าเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะ
ค่ะ
แล้วก็เราไม่ทราบว่า ผู้ป่วยหนักอย่างคุณทักษิณเนี่ยจะเอาทนายไปคุยทำไมนะ มันมันไม่ใช่
อืม
timing ของมันนะ
อืม
<coughs> คุณพิชิตชื่นบาน ฉายา ทนายถุงขนมเห็นบอกว่าจะฟ้องว่าถุงขนม
โถใครเรียกแบบนี้จะฟ้อง
คือมันเป็นปรากฏการณ์
มันเป็นชื่อที่แปะตัวไปแล้วอ่ะอืม
ที่มันเกิดขึ้น ฮะ เรื่องนี้มันอยู่ในคำพิพากษาของศาลนะ
ค่ะ
มีสองศาลด้วยนะ
อืม
ศาลฎีกากับศาลปกครอง
อืม
ก็ก็พิพากษาใช้คำพวกนี้เหมือนกันนะ
อืม
ที่อุกอาจท้าทายนะ ไม่ยำเกรงเนี่ย
อืม
คือพฤติกรรมของคุณคุณพิชิตคืออุกอาจท้าทายไม่ยำเกรงนะแล้วก็ถามว่าผิดจริยธรรมหรือเปล่า
อืม
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
ก็คือที่ว่าอุกอาจคือในการถือเอ่อถุงใส่เงินเข้าไปเนี่ย
อ่า ครับ
แล้วพยายามจะไปคือเหมือนกับว่าเอาเข้าไปในศาลน่ะอะ
ฮะ ก็คือไปให้เลขาศาล
อืม
ถ้าถามว่าคนปกติธรรมดาเขาจะทำหรือเปล่า ระหว่างที่มีการดำเนินคดี
อืม อืม
ลูกความของตัวเองแล้วตัวเองเอาถุงขนมไป
ค่ะ ค่ะ
เอาถุงไปแล้วใส่เงินไปสองล้านนะ
อืม
นะ <coughs> คือ เรื่องนี้มันปรากฏในคำพิพากษาของศาลซึ่งอ้างอิงได้นะฮะไม่ใช่ยกเมฆขึ้นมาเองนะว่าพฤติกรรมของคุณพิชิตตอนนั้นเป็นยังไงนะ
ค่ะ อืม
แล้วศาลก็สั่งจำคุกไปนะ
อืม
ถามว่าทุกวันนี้เนี่ยคุณสมบัติของคุณพิชิตถูกต้องตามรัฐธรรมนูญหรือเปล่า ถ้าพิสูจน์กันตามตัวอักษรเป๊ะๆมันก็ถูกนะไม่ได้ผิดเพราะว่าคุณ จำคุกเลยสิบปีมาแล้วคุณพ้นโทษมาตั้งเท่าไหร่แล้วสิบสิบห้าปีแล้วมั้ง
อืม อืม อืม
นะก็ถือว่าจบไปละ แต่ถามว่าจริยธรรมที่มันเกิดขึ้นในอดีตมันติดตัวมาหรือเปล่า
อืม
ไอ้ตรงเนี้ยในทางการเมืองเนี่ยถ้านักการเมืองหรือคนตั้งรัฐบาลยังคิดกันไม่ได้เนี่ยคุณไม่มีทางตั้งรัฐบาลที่โปร่งใสได้นะเพราะว่ายังมีคนพฤติกรรมหรือมีจริยธรรมอย่างนี้เข้ามาอยู่ในรัฐบาล
อืม ค่ะ
เอาเถอะหรือแม้กระทั่งคุณธรรมนัสเองเนี่ย ที่พรรคเพื่อไทยวิจารณ์กันแหลกเลยเนี่ยนะอยู่ๆก็มาอยู่ในวิจารในรัฐบาลของคุณเศรษฐาอย่างเงี้ย ถามว่าแล้วคุณจะสร้างตั้งรัฐบาลที่เริ่มต้นด้วยการโปร่งใสได้ยังไงในเมื่อ
อืม
<coughs> บุคคลพวกนี้ในอดีตเนี่ยล้วนตกเป็นข้อกล่าวหาเรื่องความไม่โปร่งใสทั้งสิ้น
อืม ค่ะ
นะ นี่แหละแล้วมันจะไปยังไงผมก็ยังมองไม่ออกว่ารัฐบาลเนี่ยเริ่มต้นแบบนี้เนี่ยแล้วจะไปได้สักเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้นะฮะ
อืม อืม ค่ะ
ก็อยู่ที่ตัวรัฐบาลเองว่าคุณเริ่มต้นมาแล้วจะยังไงต่อ
อืม
นะในเมื่อในเมื่อ อันนี้เราพูดถึงโผครม.นะเพราะว่าโผที่มันสุดท้ายไม่ถึงรายชื่อครม.ที่แท้จริงยังไม่ออก
คือ ณ เวลา วัน ณ วันที่เราคุยกันเนี่ย
อ่าครับครับก็
อ่าวันวันที่เราอัดเทปกันเนี่ยยังไม่ออก
ก็ ก็ทูลเกล้ารายชื่อไปละเราไม่รู้ว่ามีชื่อพวกนี้ไปจริงหรือเปล่านะแต่ว่า
อืม อืม
ข่าวสารบ้านเมืองที่มันออกมาเนี่ยก็คือมีชื่อเหล่านี้จริง
อืม
นะฮะแล้วก็ มันเป็นปรากฏการณ์ ตัวบุคคลที่เกิดขึ้นจริงในอดีตแล้วมันส่งผลมาถึงปัจจุบัน
ค่ะ
นะถามว่าแล้วแล้วคนตั้งรัฐบาลเนี่ยไม่ได้คิดถึงเรื่องพวกนี้กันบ้างหรือแล้วรายชื่อนี้อยู่ๆโผล่มาได้ยังไง
อืม อืม
นะอีกอย่างเป็นทนายของคุณทักษิณคุณทักษิณคือใคร คือนักโทษ
อืม
จำคุกนะแต่ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลจุฬาเอ้ยโรงพยาบาลอ่าตำรวจนะฮะชั้นสิบสี่ห้อง
อืม ค่ะ ลงมาตำรวจ ค่ะ
วี ไอ พี ไอ้พวกเนี้ยมันเป็นภาพที่มันเกิดขึ้นแล้วผมถามว่าประชาชนพอพอใจหรือเปล่าผมว่า น้อยคนที่จะพอใจพอใจเรื่องพวกนี้นะว่ามัน
อืม อืม
มันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเมืองนะมันถึงได้มี กลุ่ม อภิสิทธิชนบางกลุ่มแล้วก็แถมยังมีบทบาททางการเมืองขึ้นไปอีก นะ
อืม
แค่นี้ยังมีบทบาทเลยแล้วต่อไปบริหารรัฐบาลจะเข้ามีไป จะเข้าไปครอบงำรัฐบาลได้แค่ไหนนะอันนี้คือเป็นคำถามที่ต้องดูต่อไปในอนาคตครับ
อืม ไปดูโพสต์ของคุณเชามีขวดนะคะ อดีตรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ โพสต์ถึงกรณีนี้นะ บอกว่าแนะนำคุณพิชิตเนี่ยให้ไปอ่านคำสั่งศาลฎีกาอย่างละเอียด มันมีบางช่วงบางตอนที่น่าสนใจมาติดตามกันค่ะ หลังจากถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับคุณสมบัติของนายพิชิตชื่นบาน ผู้ถูกเสนอชื่อเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าเคยถูกศาลฎีกาลงโทษจำคุก หก เดือนข้อหาละเมิดอำนาจศาล ขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ นายพิชิตชื่นบานได้ชี้แจงยืนยันว่า ตนไม่เป็นผู้ที่ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญเนื่องจากฐานละเมิดอำนาจศาลไม่เป็นความผิดอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สิบแปด แต่โทษจำคุกฐานละเมิดอำนาจศาลเป็นเพียงมาตรการทางแพ่งเพื่อให้ศาลมีอำนาจและหน้าที่ควบคุมดูแลในให้กระบวนการพิจารณาของศาลเป็นไปโดยเที่ยงธรรมรวดเร็วและรักษาความสงบเรียบร้อยในบริเวณศาลเท่านั้น และยืนยันว่าตนไม่เคยมีเรื่องสินบนไม่มีเรื่องทุจริต ตนเองไม่ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามใดๆทั้งสิ้นเนื่องจากว่าเคยเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แถมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ยังเป็นผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อของพรรคไทยรักษาชาติอีกด้วยตนไม่เคยมีประวัติอาชญากรรมไม่เคยต้องคำพิพากษาในคดีความอาญาในความผิดฐานให้สินบนเจ้าหน้าที่ศาลและคดีที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ว่าร่วมกันใช้ขอให้หรือรับว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่เจ้าพนักงานแต่พนักงานสอบสวนสน.ชนะสงครามมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องต่อมาพนักงานอัยการสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญาเจ็ดมีคำสั่งไม่ฟ้องเด็ดขาดไปแล้ว ผมไม่เถียงนายพิชิตว่าความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลที่ศาลฎีกาลงโทษจำคุกหกเดือนนั้นเป็นความผิดอาญา แต่ที่นายพิชิตบอกว่าตนไม่ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามใดๆทั้งสิ้นเนื่องจากเคยเป็นสสพรรคเพื่อไทยแถมในปีหกสองยังเป็นผู้สมัครของพรรคไทยรักษาชาติอันนี้ไม่ถูกต้องเพราะการเป็นสสกับการเป็นรัฐมนตรีรัฐธรรมนูญได้วางคุณสมบัติเอาไว้คนละมาตราที่ต่างกันนายพิชิตอาจจะเป็นสสได้ตามมาตรา เก้าสิบแปด แต่เป็นรัฐมนตรีไม่ได้ตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บสี่และวงเล็บห้าฉบับปัจจุบันที่ได้วางเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตและมาตรฐานทางจริยธรรมของผู้ที่จะเป็นรัฐมนตรีไว้สูงกว่า รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ กำหนดว่ารัฐมนตรีต้องมีวงเล็บสี่ว่ามีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์วงเล็บห้าไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง และทั้งหมดนี้คือรายการห้องข่าวไทยโพสต์สุดสัปดาห์ของเราประจำวันเสาร์นี้กับคุณจัดชัยนามตาปีบรรณาธิการและเจ้าของคอลัมน์อ่านเอาเรื่องนะคะดิฉันศลินาภู่เอี่ยมพร้อมทั้งทีมข่าวหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์และ พี ที ที Group เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกันค่ะวันนี้เราทั้งหมดลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย